เราอยู่กันที่งาน Ragnarok Real World Experience Bangkok 2024 นะฮะ แล้วห้องนี้เป็นห้องแบบประมาณพวกตีบวกอาวุธตีบวกดาบ อันนี้คือบรรยากาศของเมืองมอลล็อก เมืองเกิดของโจรมันก็ต้องมีเขาวงกตเมืองเกิดของเหล่า archer และกัน hunter นะฮะสายธนูสายนักล่า เอ๊ะ เหยียบตายเหยียบตายเฮ้ยเหยียบตายเอาแย่แล้ว เสื้อมีไซส์มีอะไรให้เลือกสรรนะฮะหลักละ เสื้อลาย Ragnarok เลเซอร์สวยงามแผ่นรองเมาส์เนื้อดีนะฮะ แผ่นใหญ่มากปูได้ทั้งโต๊ะเลย สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่งาน Ragnarok Real World Experience Bangkok 2024 นะฮะ โอเค งานนี้จัดอยู่ที่ชั้น 8 House of Illumination centralworld นะฮะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าข้างในงานมีอะไรบ้าง แต่งานนี้ สายเกมพลาดไม่ได้แน่ๆ เพราะมันเป็นเรื่องราวของRagnarok gameonline นะฮะอันดับต้นๆของบ้านเราเลยนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน พอหลังจากเราเดินเข้ามาจากประตูทางเข้านะฮะที่มีแสงเลเซอร์ยิงกันเฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าวนะฮะเราก็จะมาเจอเหมือนกับเป็นท่า port ต่างๆนะฮะจะเข้าไปในเมืองต่างๆนะฮะเราจะมีเมืองต่างๆที่เป็นเมืองเกิดของแต่ละอาชีพนะฮะก็เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูกันเลยว่าจะมีอะไรยังไงบ้าง พอเข้ามาเนี่ยในแต่ละประตูจะมีประตูแต่ละประตูนะฮะที่จะพาคุณเข้าไปในแต่ละเมืองเกิดของแต่ละอาชีพ ซึ่งหนึ่งเมืองเกิดจะมีประมาณ2อาชีพที่อยู่ในเมืองนั้นครับผมตอนนี้เราอยู่หน้าเมือง อิสลูเดนะฮะเมืองเกิดของ Swordsman กับ Knight นะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไป โอเค ตรงนี้มัน เหมือนห้องตีดาบนะฮะ อุปกรณ์ที่อยู่ตรงนี้นะฮะ เขายึดติดไว้นะฮะขยับไม่ได้จับอาจจะแตะต้องได้แต่จับขึ้นมาถือฟันเล่นไม่ได้นะฮะ แล้วห้องนี้เป็นห้องแบบประมาณพวกตีบวกอาวุธตีบวกดาบนะฮะแล้วเราก็จะมี จุดสแกนที่เอา QR code ไว้เล่นไว้สำหรับการเล่นทดลองตีบวกว่า สำเร็จหรือเฟลนะฮะ ต่อรอบแล้ว ครับแล้วพอเราผ่านห้องตีดาบกันมานะฮะเราจะเจอ กองทัพโบลิ่งนะฮะคือสแลม น้องหยดน้ำหน้าตาน่ารักนะฮะ เอาไว้เพื่อให้เราตีเก็บเลเวล เฮ้ย แต่ละตัวน่ารักมากนะครับ ทีนี้ตอนนี้เราอยู่หน้าห้อง เมืองมอลอกนะฮะเข้าไปก็จะเป็นบรรยากาศของเมืองเกิดของอาชีพ Thief กับ Assassin นะฮะ เป็นบรรยากาศสไตล์ ทะเลทราย สมเป็นเมืองของขโมยและ Assassin จริงๆนะฮะ ก็ ทีนี้ประตูเรามีประตูด้านข้างด้วยประตูด้านข้างก็จะเชื่อมต่อไปยัง ห้องข้างเคียงได้เลยนะไม่จำเป็นที่เราต้องเดินออกไปข้างนอกแล้วก็ค่อยเดินเข้ามานะอันนี้คือบรรยากาศของเมืองมอลอก เมืองเกิดของ สายอาชีพโจรนะฮะ เมืองเกิดของโจรมันก็ต้องมีเขาวงกตนะฮะ ก็จะมี ก็จะถูกจัด ระเบียบ จัดห้องเป็นรูปแบบของดันเจียนนะฮะมีทางลัดเลาะเป็นเขาวงกตให้เราเดินหาทางออกให้ได้นะฮะด้านในสุดจะมีสมบัติซ่อนอยู่ นี่เราจะเจอกำแพงเขาวงกตเต็มไปหมดแล้วเราในที่สุด เราก็พบกับ อัลเบอร์ตาเมืองแห่งการค้าขายเมืองเกิดของเหล่าพ่อค้านะฮะ ทีนี้ ก็จะมี บอลไว้ให้โยนเล่นนะ บรรยากาศของเมืองท่านะฮะบรรยากาศภายในเมืองนะฮะมีร้านค้าขายมีรถเข็นมี ต่างๆนะครับสมเป็นเมืองเกิดของเหล่าพ่อค้าและ blacksmith นะฮะ แล้วพอเราเข้ามาในห้องที่เก็บ ประสบการณ์นะฮะเราก็เจอเราพวกผี จาก พื้นที่เก็บเลเวลช่วงแรกของ blacksmith นะฮะ ตอนนี้เราสัมผัสสวัสดีครับ <laughs> ก็ บรรยากาศ ด้วยแสงสีเสียงนะฮะทำให้ดูบรรยากาศเป็น พื้นที่ใต้สมุทรจริงๆนะฮะ พอเข้ามาห้องด้านในสุด เราก็จะเจอกับ ปีศาจโจรสลัด <laughs> และประตูนี้จะพาเราไปเมืองพายอนนะฮะเมืองเกิดของเหล่านักธนูนะฮะ พอเข้ามาเราก็จะพบกับ พื้นที่ให้สำหรับการเล่นเกมได้เลยทันทีนะฮะ เมืองเกิดของเหล่า archer และกัน hunter นะฮะสายธนูสายนักล่านะฮะ มี พื้นที่ไว้สำหรับให้เราสแกนด้วยนะ เหมือนจะมีธนูให้ทดลองยิงด้วยใช่ไหมย่อมจะมีธนูให้เรา
ใช่
ทดสอบ
จะมีกิจกรรมค่ะก็คือเราอาจจะได้เล่น3ครั้ง
อ่าฮะ
ครั้งละ20วินาทีค่ะก็คือแล้วก็ถ้าเรายิงเสร็จอ่ะก็จะมีคะแนนขึ้นให้เราแล้วถ้าเราเอาคะแนนเนี้ยไปแชร์แล้วก็แฮชแท็กของ
อ่าฮะ
Ragnarok ค่ะก็คือจะมีทีมหลังบ้านนะคะ
อ่าฮะ
เลือกจาก แฮชแท็กนี้ก็คือว่าถ้าใครได้คะแนนเยอะที่สุดในเดือนนั้นก็จะมีของรางวัลให้
อ่า อ๋อก็คือ20 วินาทียิงได้คะแนนกี่เท่าไหร่แล้วเอาไปลุ้น
ลูกละ20วินาทีมีเวลาให้เล็ง
ลูกละอ๋อลูกละ20มีเวลาให้เล็งแล้วได้คะแนนเท่าไหร่แล้วไปลุ้นกันตอนสิ้นเดือน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะว่าใครจะได้เต็มได้อะไร
ว่า จะได้รางวัลได้อะไรไหม โอเคก็เป็นกิจกรรมพิเศษที่จริงๆในแต่ละห้องต้องมี
ใช่ค่ะ
ครับหลังจากซ้อมที่เราซ้อมยิงธนูมาแล้วเราก็ไปประสบการณ์จริงกันด้วยการ ไล่ยิงหมาป่า เมื่อเราเข้ามาพื้นที่เก็บเลเวลนะฮะเราก็จะเจอบอสของ area นี้นะเป็นบอสของ area สำหรับการเก็บเลเวลของสายอาชีพธนูและ hunter นะ ก็จะบรรยากาศก็เป็นเหมือนศาลเนาะ โอเค แล้วห้องนี้เป็น เมืองกิฟเฟนนะฮะเมืองเกิดของ mage และ wizard สายจอมเวทสายจอมเวทโจมตีนะฮะต้องมาอยู่ในห้องนี้เลยนะครับแล้ว เข้าไปแล้วก็เป็นเหมือนห้องกระจกนะไว้สำหรับเล่นว่ามีอะไรบ้าง เป็น หลายร่างได้นะครับ แล้วก็ ด้านในก็ห้องเก็บเลเวลของ เบสและวิสานะครับ มีกับดักด้วย ก็ เราก็เข้ามาอยู่ในห้องบรรยากาศของห้องเก็บเลเวลของ เหล่าวิสากับ priest นะฮะ ก็จะ ถูกตกแต่งให้เป็นเหมือนปราสาทผีสิงนะฮะมีภาพถ่ายมีภาพวาดผีสิงด้วยนะฮะอันนี้น่าจะเป็นบอสของ area นี้นะฮะแล้วก็ มีฉายภาพเป็น บรรยากาศ ควัน ต้นไม้นะสายฟ้า นะ สมเป็นเมืองเกิดของเหล่า ปีศาจเหล่าจอมเวทจอมขมังเวท แล้วเราสามารถทำอย่างนี้ได้ด้วยเย้ นะ แล้วเราก็มาอยู่ในเมืองบอนเทล่านะเมืองเกิดของ Acolyte กับ Priest นะฮะสายนักบวชขาวจอมเวทขาวพระทั้งหลายนะฮะ แล้วเรามีพื้นที่ให้สำหรับการถ่ายภาพ ได้ด้วยแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ activate ให้เราเล่นนะฮะ จุดสแกนอยู่ตรงนี้นะฮะอยู่ข้างๆเราโรงเบียร์ ซึ่งพอนเทล่าเป็นเมืองหลวงของโลกของใน Ragnarok นะฮะก็ มีม้า ขี่ไม่ได้นะขี่ไม่ได้นะ มีจุดถ่ายภาพอยู่2จุดด้านในเป็นด้านในเป็นเหมือนทุกเมืองเป็นพื้นที่เก็บเลเวลนะฮะ ห้องเก็บเลเวลของเรา Priest และ Acolyte นะฮะแล้วกลางจอมีกลางห้องมีพื้นที่มี จอใหญ่ๆเลยนะฮะไว้สำหรับ แล้วมี monster ไว้ให้เรา เอ๊ะ เหยียบตายเหยียบตายเฮ้ยเหยียบตายเอาแย่แล้ว นะฮะห้องนี้ก็มีให้เราได้เล่นกับ monster นิดหนึ่ง และแน่นอนเรามีรูปปั้นของบอส area พื้นที่อยู่แล้วแล้วก็มีที่ให้สแกนสำหรับการเล่นด้วย คิดว่าน่าจะ มีการสแกนและเก็บเล่นเกมเก็บแต้มจากการเหยียบแมงสาบนี่แหละ <laughs> แล้วพอเราทะลุห้องลับมานะฮะเราก็จะเจอกับพื้นที่สำหรับฉลองการเก็บประสบการณ์ครบ999ครบ99 999มันเยอะนะ นะฮะ ก็จะเป็นภาพเหล่าตัวละครที่เป็น level up แล้วเชิญจากเกาหลีแล้ว พอเราออกมาก็เราจะพบกับพื้นที่ ขายสินค้าที่ระลึกนะฮะโอเคมีหลากหลายมากมายหลากหลายนะฮะเอ๊ะ เดี๋ยวนะ คนนี้คุณ
อ้าว
สวัสดีครับคุณแมน
สวัสดีครับ เดี๋ยว มา
มารอบสื่อครับ รอบสื่องาน Ragnarok ครับ
ถามอันนี้ไม่ได้นัดกันนะเพราะว่าถามมาในห้อง
เผอิญเจอ
ถามมาในห้องแล้วไม่มีใครตอบว่าจะมาไม่มา
พอดีเราได้จดหมายเชิญมาในเพจแล้วก็เลยต่างหากเราก็เดินอยู่ในห้องไม่ค่อยได้เข้า
ต่างหาก
คุณแมนเข้ามาแล้วใช่ไหมเข้าไปแล้วแล้ว
อ๋อ เข้าไปแล้วรอบหนึ่งอ่า
แล้วคุณแมนว่าภาพรวมในงานเป็นไงบ้าง
ก็โอเคนะผมว่า คือโดยส่วนตัวไม่ได้เป็นคนเล่นเกมแต่ว่าพอเข้าไปอ่ะรู้สึก
อ่า
ว้าวกับการจัดฉากของเขา
อ่าฮะอ่าฮะ
การเล่นแสงเล่นสีของเขาอ่ะ
อ่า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 ฮะ
สนุก แล้วเราไปสามารถเล่นอะไรกับเขาได้บ้างได้ด้วยเออโดยที่เราไม่ต้องรู้จักเกมมาก่อน
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
อย่างห้องมอมมี่นี่ชอบ
อ่า คือชอบห้องมัมมี่เหรอผมชอบห้องแรกสุดเลยห้องไอ้อะไรอะไรห้องใต้สมุทรอ่ะ
อ๋อ อ่าอันนั้นสวยอันนั้นสวยอันนั้นสวย
มาดูหูหวาวมีว้าวมีผีแวบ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 เต็มไปหมดเลยถ้าคนชอบถ่ายรูป
อ่า มีมุม รู้จักเกมด้วย
คนรู้จักเกม
แต่คอสเพลย์
ใส่ชุดคอสมานะ
อ่า
ผมว่า
สุดสุด
และ เอาจริงๆคือของผมรู้จัก Ragnarok ในนามของ gameonline
อ่า
อันดับต้นๆของบ้านเราเลย
อ่าใช่ใช่
คือที่เข้ามาทำ
แรกๆเลย
จริงๆเป็นเกมแรกเลยที่ทำให้ วงการเกมบ้านเรา ตื่นตูมเลยว่าเฮ้ย gameonline เล่นยังไงอะไรยังไง Ragnarok เนี่ยมีหลายสื่อเลยนะมีทั้งเกมจริงๆมีเกมออฟไลน์ด้วย
อ่า อ๋อ
มีทำเป็นอะไรนะ เขาเรียกโดจินเกมใช่ไหมเป็นเกมออฟไลน์ที่เป็นแนวแอคชั่นอันนี้ผมได้เล่นว่าเกมมันเป็นเกมแอคชั่นแล้วน่ารักดี
อ๋อ อืม อ่า อ่าทีแรกเขาไม่ได้ขายครับวันแรกวันแต่สุดท้ายด้วยว่าทุกคนกระทุ้งให้ขาย
อ๋อ
<laughs> จนยอมเปิดบูธขายจนได้
อ๋อก็คือตอนนี้คือซื้อได้เลย
ซื้อได้เลย
อ่าฮะ
อ่า
ได้ครับก็เดี๋ยวเรา
ลองดู
ขอบคุณคุณแมนมาก แล้วเดี๋ยวเราพาไปดูกันซื้อของข้างในกัน
อ่า ครับ
ว่ามีอะไรบ้าง เริ่มต้นก็จากเสื้อเนาะเสื้อมีไซส์มีอะไรให้เลือกสรรนะหลักๆเป็น เสื้อลาย Ragnarok เลเซอร์สวยงามวอบแวบวอบแวบโฮโลแกรมนะฮะแล้วก็ นี่ แมงสาบที่เราไปเหยียบมัน <laughs> แล้วก็มีเสื้อลายจริงๆมีเสื้อก็มีตัวอย่างให้ดูอยู่แล้วพอสมควรนะฮะ ครับ ถัดจากเสื้อเราก็เจอของ เล็กๆน้อยๆจริงๆก็ไม่เล็กไม่น้อยนะแผ่นรองเมาส์ขนาดนี้นะฮะ แผ่นรองเมาส์เนื้อดีนะฮะ แผ่นใหญ่มากปูได้ทั้งโต๊ะเลยนะฮะแล้วก็เป็นลายมีหลายลายนะฮะมี ลาย falling นะฮะมีลาย demon เป็น monster ต่างๆนะฮะ อันนี้นี่บอส the boss boss area ทั้งนั้นเลยเนี่ย ที่เราไปเจอกันมาเมื่อกี้นะฮะมีหมอนด้วย สำหรับสาย เล่นเกม <laughs> เล่นเกมหนักไม่ยอมหลับยอมนอนนะฮะใส่คล้องคอไว้ถ้าหลับคอจะได้ไม่เจ็บนะฮะ แล้วเราก็มีตุ๊กตานะฮะ demon ตัวใหญ่นะฮะ งานนิ่มมาก นะ แล้วเราอยู่ตรงบูธสินค้าสำหรับ pre-order นะฮะตรงนี้เป็นสินค้าตัวอย่างยังไม่มีวางจำหน่ายนะฮะ ซึ่ง ถ้าสนใจเห็นแล้วแบบสวยงามอย่างแจ็คเก็ตตัวนี้นะฮะอย่างไฟอย่างเงี้ยต้อง pre-order นะก็ซึ่งมีกฎข้อ วิธีการสั่งจองได้ตรงนี้นะฮะหรือลองสอบถามที่เคาน์เตอร์ได้เลยนะฮะ ครับก็นี่คือบรรยากาศทั้งหมดของงานRagnarok Real World Experience 2024 นะฮะแล้วตอนนี้เราอยู่กับน้องเมดนะฮะ รบกวนน้องช่วยกล่าวปิดรายการให้พี่หน่อย
ได้ค่ะได้
<laughs> เอาว่าเราต้องทำยังไงเราจะซื้อบัตรยังไงนะฮะแล้วงานมีเมื่อไหร่ยังไงครับผม
อ่า โอเค ก็ตอนนี้สามารถซื้อช่องทางออนไลน์นะคะได้ที่เว็บ ICV Ticket นะคะก็ถ้าจองตั้งแต่เดือนมกรานะคะ book ไว้เลยตั้งแต่เดือนมกราว่าเราจะมาเที่ยวเดือนไหนจะได้ของสุดพิเศษนะคะที่จะมีแค่คนที่ซื้อในเดือนมกราเท่านั้นนะคะยังมีมากกว่านั้นก็คือถ้าสมมติว่าซื้อเดือนมกรามาเที่ยวซ้ำได้ในเดือนกุมภาด้วยนะคะเพราะว่าทุกๆเดือนเนี่ยของแจกก็จะไม่เหมือนกันนะคะเป็นแบบว่า item สุดพิเศษเลยนะคะในแต่ละเดือนแล้วก็มียาวๆมาจนถึงเดือนเมษาเลยค่ะ walk in ก็ได้แต่ หนูแนะนำว่าให้ออนไลน์มาดีกว่าค่ะเพราะว่าออนไลน์เนี่ยจะได้ของสุดพิเศษเยอะกว่า walk in เข้ามาแน่นอนค่ะ มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
ขอบคุณน้องน้องมากนะครับแล้วไว้เจอกันนะครับช่อง
ย ค่ะ
powerupchannel นะครับโอเค